อีกคำถามมาถามเรื่องของเวรกรรมนะครับว่าคลอดลูกออกมาแล้วลูกพิการเป็นเวรกรรมอะไรของเราหรือว่าของลูกอย่างอย่างตอนนี้ที่มีกรณีเด็กคนหนึ่งอะเนาะที่คลอดลูกออกมาที่ศีรษะสมองเนี่ยครับ
อื
อันนี้บุญชานะครับ
ม มันทำให้เห็น ภาพฉันไม่รู้ว่าคนจะคิดไหมว่านั่นคือ คือเวรกรรมชนิดหนึ่งที่มนุษย์เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเลวหยาบ ทุกคนมีกรรมเป็นของตนเรามีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเรามาและไปอยู่ได้ด้วยกรรม และกรรมอันนั้นใครเป็นคนกระทำก็คือตัวเขากระทำไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาทำกรรมอะไรก็ถึงได้กลายเป็นสมองออกมานอกกะโหลก แต่ก็นั่งนึกคำนึงถึงสัตว์นรกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไม่มีกระดูกมีแต่หนังแล้วหุ้มเนื้อแล้วกลิ้งไปแขนขาไม่มี สัตว์นรกชนิดนี้ทำกรรมอะไรก็ทำกรรมกับพ่อกับแม่ ตัวไม่มีแขนไม่มีขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเปรตก้อนเนื้อกลิ้งไปตามพื้นแล้วก็ทำให้ เกิดเขาเรียกว่า เวลามีหนามทิ่มหนามตำก็จะโดนเจ็บและเจ็บปวดจนตาย ทำให้นึกถึงสัตว์นรกประเภทนี้แม้แต่เขาจะบอกว่ายังมีแขนมีขาแต่ไอ้ ไอ้สมองในส่วนที่มันควรจะอยู่ในกะโหลกมันก็ออกมาอยู่นอกกะโหลกทำให้ยืนยันได้ว่าสัตว์นรกชนิดนี้มันมีอยู่จริงนะ มันทำให้เห็นภาพได้ว่าสัตว์นรกชนิดนี้มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นใครที่ไปทำกรรมต่อพ่อต่อแม่ไว้เนี่ย พวกนี้จะไม่มีโครงสร้างป้องกันภัย จะไม่มีกระดูก จะไม่มีเครื่องเกราะป้องกันอวัยวะภายในก็มีแต่หนังกับอวัยวะแล้วหุ้มแล้วก็กลิ้งเป็นลูกบอลไปตามพื้นถนนที่มีกรวดมีหนามมีไฟกรดเผาลน แล้วก็ตายมีลมชีวะมาพัดให้ฟื้นแล้วก็มากลิ้งใหม่ตั้งแต่บนเขาลงมาข้างล่าง แล้วก็ตายแล้วก็มีลมมาพัด ให้เกิดขึ้นใหม่แล้วก็กลิ้งขึ้นไปใหม่ กลิ้งขึ้นกลิ้งลงอย่างนั้นดังนั้นคนทำกรรมกับพ่อกับแม่เนี่ยสำคัญมาก ระวังให้ดีอย่าไปทำเวลาหลวงปู่บางทีทำกับข้าว ทำกับข้าวให้ญาติเนี่ยหลวงปู่จะต้อง ต้องคอยถามว่า กินได้ไหม เผ็ดไหมเปรี้ยวไหมหวานไหมก็กลัวเผ็ดไปเดี๋ยวเราก็ทุรนทุราย หวานไปเปรี้ยวไปให้มันเหมาะสมสำหรับแกแล้วก็เวลาแกพูดแกบ่นอะไรเนี่ยเราจะฟังเฉยๆ แม้แต่บางครั้งบางคำเรารู้สึกได้ว่ามันมันเสียดแทงหัวใจมันแสลงหูเราก็ต้องนิ่งๆเฉยๆซะเพราะต้องเข้าใจว่านั่นสภาพของคนแก่สภาพของคนที่อายุมากแล้วมีสติปัญญาอันอันไม่แข็งแรงแล้วเราก็ควรจะให้โอกาสให้อภัย แต่คนบางคนมันไม่ใช่โวยวายตีโพยตีพายพ่อแม่บ่นกินก็กินไม่กินก็อย่ากินอะไรอย่างเงี้ย ระวังให้ดีไอ้พวกเนี้ย เวรกรรมมันจะตามทัน ทำกับพ่อกับแม่เนี่ยต้องถนอมเหมือนกับที่พ่อแม่ถนอมเรา อย่าไปทำร้ายท่านด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจแม้แต่เพียงจะคิดก็อย่าไปทำ นะ เมื่อสองวันหลวงปู่ไปทำงานที่เชียงใหม่ เห็นแกบ่นว่าอยากจะไปไหว้พระธาตุก็เลยให้คนก็พาแกไปแกก็ไปเที่ยวของแก หลวงปู่ก็ไปทำงานกลับมาเย็นเจอกันก็อ้าวท่านไม่ไปเที่ยวก็มาทำงานไม่ได้ไปเที่ยวก็ไปทำแกก็ไปเที่ยวไปไหว้พระไหว้เจ้าอะไรแกไป แกมีความสุขกลับมาแล้วถามไปไหนไปไหนก็อยู่บ้าน <laughs> ลืม คือคนแก่เนี่ยพอหิวแล้วจะลืม ก็อย่าให้หิวต้องให้กินอยู่บ่อยๆแล้วก็ขอร้องเถอะมีพ่อมีแม่เนี่ยไอ้หนูก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้ให้แกกินไปเถอะ อายุแกปูนนี้ละแกอยากกินอะไรกินไปเถอะดีกว่าปล่อยให้แกเป็นผีอดอยาก เอาจริงก็กินให้ตายดีกว่าเป็นผีอิ่มดีกว่าผีอดอ่ะ อ้าวถูกเปล่ากินให้แกกินอะไรแกจะกินสักเท่าไหร่ เอ้ยแกจะกินเท่าไหร่อายุปาเข้าไปจะแปดสิบห้าแล้ว อยู่ได้ก็ไม่ถึงเกินร้อยปี แกอยากกินอะไรกินเข้าไปให้กินเข้าไป แกมีความสุขก็ให้กินเข้าไป หน้าที่ของเราก็เพียงแค่ทำให้แกมีความสุข ให้พึงพอใจไอ้ลูกบางคนไอ้นู่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้เลยผอมหัวโตเดินกองแกงกองแกงเป็นเปรตผีอดอยาก ถามว่าทำไมไม่ให้กินก็เดี๋ยวป่วยกูว่าไม่ได้ตายเพราะป่วยหรอกแต่ตายเพราะอดนี่แหละ <laughs> ตายเพราะว่าอยากนี่แหละไม่ได้ตายเพราะป่วยหรอกให้แกกินไปนะแกอยากกินอะไรกินหลวงปู่ไม่ห้ามไม่ห่วงให้แกอยากกินเลยทำ ทำได้ทำนี่เดี๋ยวต้องรีบเลิกแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบไปทำกับข้าวเลยทุกเย็นจะต้องไปทำกับข้าวให้แกทุกเย็น เอาไปจบ